นะครับแต่ท่านอยากจะกลับมาอย่างสง่าผ่าเผยนะฮะดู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 ดีนะกลับมาให้ดูดูสง่าให้ให้ให้ ท่านก็คงจะต้องรอจังหวะนะครับในความยุติธรรม คือแล้วก็แต่ในแง่ของอนาคตของประเทศชาติซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ การพัฒนา ด้านเศรษฐกิจและสังคม การที่ เราจะมองเข้าไปข้างหน้าวิสัยทัศน์ของประเทศเรานะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าท่านจะอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็สามารถ มีส่วนในการกำหนดชะตากรรมของประเทศไทยได้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่รัฐบาล พรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารบ้านเมืองเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าก่อนที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองก็ตาม นโยบายการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่เรียกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำใช่ไหมแล้วก็เห็นเลยว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ยทักษิณคิดมาแล้วก็เพื่อไทยเอามาเป็นนโยบายการหาเสียงแล้วก็เมื่อเราชนะเลือกตั้งแล้วนะครับก็เอานโยบายนั้นนะมาดำเนินมาบริหารประเทศ
ค่ะ มาบริหาร
ทุกอย่างที่พูดไว้ ก็ทำตามทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่มีไม่มีว่า พูดแล้วไม่ทำไม่อย่างว่าเก้าสิบเก้า
ค่ะ
เก้าสิบเก้าวันถ้าพรรคประชาธิปไตยเข้ามาจะทำให้สำเร็จไอ้เก้าสิบเก้าวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจก็ดีจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องของภาคใต้ก็ดี
ค่ะ
เก้าสิบเก้าวันก็ไม่เห็นทำอะไรสำเร็จนะฮะทีนี้ของเราเนี่ยนะก็ทักษิณคิดเพื่อไทยทำแล้วก็ทำมาจนกระทั่งบัดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้รถไฟรางคู่ระบบการขนส่งคมนาคมแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยนะซึ่งโอ้โหผมว่าประกาศออกมาแล้วมันมันมันโดนใจคนมากเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ท่านคะอย่างเช่นว่าตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปีห้าปีห้าสี่นะคะเอ่อสามกรกฎาคมที่มีเลือกตั้งนะคะแล้วพอท่าน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความสามารถของท่านจากการเป็นผู้บริหารทำธุรกิจมานะคะวันนี้เนี่ยท่านนายกทักษิณท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านก็โคลนนิ่งน้องท่านมานะคะแล้ววันนี้เนี่ยบริหารงานสองปีเนี่ยต้องถือว่าประสบความสำเร็จที่เรียกว่าไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศให้การยอมรับแต่ส่วนหนึ่งที่มองเห็นภาพชัดเจนมากๆก็คือการต่างประเทศค่ะก็เลยจะเรียนถามท่านซึ่งในฐานะที่เคยเป็นอดีตเอกอัครราชทูตท่านมองว่าการยอมรับจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเข้ามาเยือนประเทศไทยหรือการที่นายกยิ่งลักษณ์ไปทั่วประเทศไปทั่วโลกนะคะก็เลยอยากจะให้ท่าน ช่วยช่วยวิเคราะห์ให้ฟังในในฐานะของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ในบทบาทของการเมืองระหว่างประเทศทั่วโลกนะคะ ท่านผู้ชมคะยี่สิบห้านาทีผ่านไปแล้วค่ะเบรกสองกำลังจะเข้าสู่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับท่านเคยเป็นเอกอัครราชทูตนะคะแล้ววันนี้นายกยิ่งลักษณ์ทำงานของประเทศทั้งทางด้านเศรษฐกิจแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมท่านทำได้ดีมากๆส่วนปัญหาการเมืองก็กำลังแก้ไขอยู่ในขณะเดียวกันปัญหาการเมืองส่วนหนึ่งเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศด้วยมุมมองตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวท่านทูตพิทยาจะมาเล่าให้เราฟังนะคะวิเคราะห์ให้เราฟังสักครู่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่เบรกสามของรายการนะคะเมื่อช่วงท้ายรายการเรากำลังจะพูดถึง ทักษิณคิดเพื่อไทยทำนะคะแล้วพี่ดาก็ต่อให้ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำตอนนี้นำโดยนายกยิ่งลักษณ์นะคะนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย บทบาทของนายกยิ่งลักษณ์นะคะไม่ว่าเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมและก็กำลังจะแก้ไขปัญหาการเมืองซึ่งไม่ว่าจะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจะแก้รายมาตราอะไรก็ตามนะคะแต่บทบาทอันโดดเด่นของนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งบริหารงานเป็นโคลนนิ่งของท่านนายกทักษิณที่ท่านว่ากันเอาไว้เนี่ยนะคะ บทบาทที่โดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือบทบาททางด้านการต่างประเทศค่ะอยากจะให้ท่านทูตพิทยานะคะวิเคราะห์ในส่วนนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก่อนจะวิเคราะห์เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า บทบาทของท่านเนี่ย
ค่ะ
หรือการบริหาร บ้านเมือง
ค่ะ
นะครับในสายตาของชาวต่างประเทศแล้วนะประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราถึงจะตอบได้ว่าทำไม
ค่ะ
ถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ผมอยากจะมีเหตุผลอยู่สามประการก็คือหนึ่งนะครับ รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่เข้ามา ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยพูดง่ายๆก็คือว่ามีความชอบธรรมในการบริหารบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ รัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจัดตั้งในค่ายทหาร
ค่ะ
ต่างประเทศเขาก็รู้ว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความชอบธรรมฉะนั้นการดำเนินนโยบายต่างประเทศนะครับถูกจำกัดโดยเข้าใจว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้มีความชอบธรรมฉะนั้นเมื่อไปเยือนประเทศไหนเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ความสำคัญบางประเทศเขาจะลดการความสัมพันธ์ มาอีกแก๊กหนึ่งนะฮะก็คือว่าแทนที่เป็นระดับความสัมพันธ์ที่ปกติอาจจะลดลงมา
ค่ะ ค่ะ
อีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
ฉะนั้น การดำเนินนโยบายต่างประเทศในสมัยรัฐบาลก่อนเนี่ยประสบ ความล้มเหลวแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ถูกถูกจำกัดโดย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 ข้อนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่รัฐบาลของ คุณยิ่งลักษณ์นะฮะมีความสง่างาม
ค่ะ ค่ะ
มาตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
เป็นรัฐบาลที่ประชาชนเลือกเข้ามา
ค่ะ
เพราะเหตุนี้ท่านไปไหนนะครับต่างประเทศก็ให้
ค่ะ
ความเคารพแล้วก็ความเชื่อถือ เนื่องจากเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยไอ้นี่ข้อหนึ่งเราต้องคำนึงข้อนี้นะฮะ
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นคนที่เรียนเร็วนะถ้าคนเรียนไม่เร็วเนี่ยก็คงจะต่อต่อแต่แต่คงจะไปไหนไม่ไกลนะครับแต่นี้ท่านเรียนเร็วแล้วก็ท่านก็มีเขาเรียกว่าไอ้
ค่ะใช่ค่ะ มีความทั้งมุ่งมั่นมานะพยายามอดทนนะคะ
มุ่งมั่นแล้วก็ ครับครับ
อันนี้ครบอยู่ในตัวท่านเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็บุคลิกท่านเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสริมไปด้วยนะฮะท่านไปไหนเนี่ยก็ไปต่างประเทศนั่นก็ คนก็ชื่นชมบทบาทของท่านนะฮะไอ้ความสง่างามบุคลิกของท่านเนี่ยมันก็มันก็ช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่านั่นก็ผมก็ต้องยกให้เป็นเครดิตของท่านยิ่งลักษณ์แหละนะฮะเพราะท่านเองเนี่ยเป็นคนเรียนเร็วแล้วก็ไปไหนเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับโดยโดยโดยบุคลิกของท่านโดยความสามารถของท่านเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีประการที่ประการที่สามก็คือแน่นอนแล้วครับท่านทักษิณนะครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ปูทาง
ค่ะ
ไว้ให้
ค่ะ
ฉะนั้นความสำเร็จของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นอยู่กับสามประการที่ผมพูดถึงครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ดีของประเทศนะคะเพราะว่าในส่วนตัวของดิฉันนะบอกว่า ไม่มีหรอกค่ะคนที่ทำงานเก่งอย่างไรก็ต้องมีทีมงานด้วย
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือคนที่เป็นหัวก็คือคนเคาะคนที่จะต้อง เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ ออกมาเป็น นโยบายเป็นประเด็นที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นายกยิ่งลักษณ์อย่างที่ท่านบอกว่าเรียนรู้เร็วและที่สำคัญท่านเป็นนักบริหารอยู่แล้วเหมือนกับท่านนายกทักษิณนะคะ
ใช่ใช่
เพียงสองปีนะคะสอบผ่านมาตั้งยังไม่ถึงหกเดือนเลยค่ะ
ครับครับครับ
นะคะทีนี้อยากให้ท่าน สรุปในความรู้สึกของท่านนะคะว่านายกทักษิณที่ท่านรู้จักท่านมีมุมมองท่านนายกทักษิณว่าอย่างไรคะ
ถ้าไม่มีทักษิณนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีตรงนี้ถ้าไม่มีทักษิณก็ไม่มีพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ถ้าไม่มีทักษิณก็ไม่มีรัฐบาลนี้
ค่ะ
ถ้าไม่มีทักษิณก็ไม่มีผมก็ไม่มีคุณดาใช่ไหมครับทีนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้เราต้อง
ค่ะค่ะ
เชื่อ
ค่ะ
ไว้ใจ
ค่ะ
การทักษิณ
ค่ะ
นะฮะอย่าไปคิดว่าตามแล้วเนี่ยจะพากันลงเหวไปหมด
ค่ะ
เราเราก็ต้องให้เราเราต้องเชื่อท่านนะนะเราต้องเราต้องคิดว่าท่านเนี่ย มีวิสัยทัศน์แล้วก็หวังดีต่อชาติแล้วก็หวังดีกับคนไทยทุกคนแล้วอยากจะให้ประเทศไทยนี้ก้าวไปให้เจริญทัดเทียมกับประเทศต่างๆเราเราเชื่อตรงนี้นะฮะแล้วก็เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความสามัคคีกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นในแนวเดียวกันนะฮะเราจะมีพลัง
ค่ะ ค่ะ
พลังที่จะต่อสู้กับ อริราชศัตรู
ค่ะ
อริศัตรูของเรานะฮะที่ที่คือเผด็จการนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 ท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะท่านทูตก็ได้ให้ข้อคิดนะคะในช่วงสุดท้ายก็บอกพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะว่า ประเทศไทยเนี่ยเราก็บอกว่าเรายังได้ประชาธิปไตยติดเดียวนะคะเราจากที่ท่านบอกนะคะประชาธิปไตยกินได้เนี่ยก็อยู่ในยุคท่านนายกทักษิณนั่นแหละที่ทำให้ประชาชนได้รู้ว่า อ้อการเลือกตั้งเนี่ยนะผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้เนี่ย มาจากการเมืองอย่างไรนะคะเมื่อก่อนประชาชนจะไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะว่าการเมืองเนี่ยต้องเป็นเรื่องของประชาชนทุกๆประเทศนะคะจะต้องมีผู้นำวันนี้เนี่ยนะคะเรามีนายกยิ่งลักษณ์นำนะคะท่านทักษิณคิดนโยบายมาให้นะคะแล้วก็ พรรคเพื่อไทยนำมาบริหารแล้วก็โดยนายกยิ่งลักษณ์เป็นผู้กุมบังเหียนรัฐบาลนี้นะคะก็อยากให้พี่น้องเนี่ยได้เข้าใจว่าการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเราคิดกันแค่มิติเดียวสองมิติแต่รัฐบาลเนี่ยจะมีทีมงานมี ตัวท่านผู้นำเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์และมีมุมมองมากมายหลายมิติมากนะคะกว่าพวกเราดังนั้นปัญหาต่างๆนี่จะต้องเกิดการค่อยๆแก้ไขนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะวันนี้ที่ได้ให้โอกาสกับรายการตาดูดาวเท้าติดดิน
ครับครับ ครับครับยินดีครับครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องคะวันนี้เทปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทปนะคะที่บอกมุมมองในเรื่องของการต่างประเทศผ่านท่านเอกอัครราชทูตไทยหลายๆประเทศนะคะในอดีตแล้วก็ได้มาร่วมงานและวันนี้ท่านก็ทำงานเพื่อประเทศชาติในสีเสื้อพรรคเพื่อไทยนะคะ รายการเล่าเรื่องตาดูดาวเท้าติดดินวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับ
สิ่งที่ดีงาม ที่ทำเอาไว้อยู่ในดวงใจ คนยากคนจนสิ่งที่ยืนยัน คือความสับสน ก็คือคนทำดีต้องไป ก็ใคร ช่วยชีวิตคน ช่วยปลดความจน สร้างสุขทำไว้ บัดนี้ต้องโดนทำลาย ใส่ร้าย เพราะเขาดีเกินไป ใส่ร้าย เพราะหาทางโค่นลง หลอกลวงอ้างเหตุความมั่นคง กี่ปีแล้วฝันร้ายควรจบลง เสียที อยากจะมีกิน อย่างวันก่อนนั้นอยากจะมี งาน รายได้ครอบครัวแต่เจอทางตัน มืดมนสลัวเกิดความกลัวอีกนานเท่าไหร ก็ใครช่วยชีวิตคน ช่วยปลดความจน สร้างสุขทำไว้ บัดนี้ต้องโดนทำลาย ใส่ร้าย เพราะเขาดีเกินไป ใส่ร้าย เพราะหาทางโค่นลง หลอกลวงอ้างเหตุความมั่นคง กี่ปีแล้วฝันร้ายควรจบลง เสียที หากว่าทำดี คนจ้องลงทาน คงหมดหวังให้ดีดังก่อนนั้น แต่ทำเลวทรามได้รางวัล อย่างนี้เป็นธรรมใช่ไหม ใส่ร้าย เพราะเขาดีเกินไป ใส่ร้าย เพราะหาทางโค่นลง หลอกลวงอ้างเหตุความมั่นคง กี่ปีแล้วฝันร้ายควรจบลง เสียที